สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันอย่าลืมนะครับทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้มันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปอัปเดตข่าวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันในรอบเช้านี้พร้อมๆกันได้เลยครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกับบทสัมภาษณ์ของฮาวิเอเลียตก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเพราะล่าสุดแกได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าในซีซั่นนี้เนี่ยจะพยายามยกระดับตัวเองให้มีฟอร์มการเล่นที่ดีมากกว่าเมื่อซีซั่นก่อนให้ได้นะครับก็สำหรับฮาวิเอเลียตนะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาแกก็ได้ถูกสื่ออย่างลิเวอร์พูล FC นี่แหละได้เชิญเข้าไปให้สัมภาษณ์ในเว็บไซต์สโมสรนะครับแล้วก็สอบถามฮาวิเอเลียตประมาณว่าคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างกับฟอร์มการเล่นของคุณเมื่อซีซั่นก่อนจนมาถึงณปัจจุบันนี้ ฮาวิเอเลียตแกก็ตอบประมาณว่าในซีซั่นก่อนเนี่ยมันเหมือนกับเป็นฤดูกาลแรกแบบเต็มตัวของผมซึ่งผมก็พยายามทำความคุ้นเคยและพยายามจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมในทุกๆเกมในแต่ละเกมเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากๆดังนั้นผมจะต้องมีวิธีการดูแลรักษาร่างกายของผมซึ่งฤดูกาลที่แล้วผมก็ได้สั่งสมประสบการณ์เอาไว้ค่อนข้างจะเยอะและผมจะนำมันมาปรับใช้ในซีซั่นนี้ ผมว่าเวลาที่ยากลำบากมันอยู่ตรงนี้นั่นแหละ เพราะผมจำเป็นจะต้องเดินหน้าต่อไปและยกระดับตัวเองให้ดีมากขึ้นผมจะต้องเก่งขึ้นผมจะต้องมีส่วนร่วมกับทีมมากขึ้นและจะต้องพาสโมสรก้าวขึ้นไปสู่อีกหนึ่งระดับนั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะบอก เบื้องต้นฮาวิเอเลียตแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของอังเดรต่อเลยนะครับเพราะล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกแล้วนะครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้างที่ในตอนนี้เนี่ยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลนะครับก็สำหรับอังเดรนะครับแข้งในตำแหน่งกองกลางของสโมสรฟลูมิเนนเซ่ในประเทศบราซิลต้องบอกว่าในตอนนี้ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งมาติดๆกันหลายวันนะครับโดยเฉพาะเมื่อคืนที่ผ่านมานะเห็นบอกว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ย ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปสู่ขอเขาด้วยแล้วนะครับเพียงแต่ในเบื้องต้นก็ถูกสโมสรฟลูมิเนนเซ่ตอบปฏิเสธกลับมาก่อนนะครับเนื่องจากทางฟลูมิเนนเซ่เนี่ยเห็นว่าเงินจำนวนที่ยื่นเข้าไปเนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับซึ่งล่าสุดนะครับมันมีสื่อในประเทศบราซิลที่ชื่อว่าโกโบเอสเปเตนะครับ ได้เอาไมค์เนี่ยไปสอบถามอังเดรนะครับว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างที่ในตอนนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรยักษ์ใหญ่ในเกาะอังกฤษ ทางอังเดรนะครับเขาก็ตอบประมาณว่า อ๋อสำหรับเรื่องที่ผมมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษใช่ไหม ผมว่าผมก็ค่อนข้างรู้สึกดีนะจริงๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดามันไม่ใช่แค่ผมหรอกนักเตะหลายๆคนถ้าหากมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมใหญ่ๆ พวกเขาก็น่าจะดีใจไม่ต่างจากผมซึ่งผมก็พอใจมากๆนะถ้าหากพวกเขาจะยื่นข้อเสนอให้กับผมแต่ในตอนนี้เนี่ยผมอยากจะบอกทุกๆคนว่าจิตใจของผมยังคงมุ่งเน้นไปที่สโมสรต้นสังกัดอย่างฟลูมิเนนเซ่ 100% และมันยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อังเดรแกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของโซฟิยันอัมราบัตต่อเลยนะครับเพราะล่าสุดแกเนี่ยได้ถูกตัดชื่อออกจากทีมในการไปลุยศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับ ก็สำหรับโซฟิยันอัมราบัตนะครับก็เป็นแข้งอีกหนึ่งคนที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเพียงแต่ถ้าอ้างอิงจากนักข่าวคนดังอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยโรมาโน่เขาบอกว่าหลังจากที่ลิเวอร์พูลได้วาตารุเอนโดมาแล้วนะครับทางลิเวอร์พูลก็ลดระดับการให้ความสนใจทางด้านโซฟิยันอัมราบัตในทันที เพียงแต่หลังจากนั้นนะครับทางสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคหรือว่าเดอะมิเรอร์เนี่ยยังคงออกมายืนยันว่าในตอนนี้ทางโซฟิยันอัมราบัตยังคงเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ทางลิเวอร์พูลเนี่ยยังเกาะติดสถานการณ์อยู่นะครับ ซึ่งทว่าล่าสุดนะครับมันมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นด้วยนะเพราะเมื่อคืนเนี่ยสโมสรฟิออเรนติน่าได้ทำการขึ้นเครื่องบินไปที่เจนัวนะครับเพื่อที่จะทำการแข่งขันในรายการศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแล้วก็แน่นอนจะมีนักเตะตัวหลักๆของทีมเนี่ยเดินทางไปครบทีมเพียงแต่ประเด็นก็คือทางโซฟิยันอัมราบัตเนี่ยไม่ได้เป็นหนึ่งในนักเตะที่เดินทางไปด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเขาน่าจะถูกตัดชื่อออกจากทีมซึ่งสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับแน่นอนก็ได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่านั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้ว่าโซฟิยันอัมราบัตอาจจะถูกสโมสรเนี่ยสั่งตัดชื่อออกนะครับเนื่องจากเขาน่าจะกำลังที่จะย้ายออกจากทีมไป ซึ่งถ้าถามว่าแล้วโอกาสเนี่ยมันจะมีมากหรือน้อยแค่ไหนที่ทางลิเวอร์พูลจะได้โซฟิยันอัมราบัตก็ต้องบอกว่า 50-50 นะครับเพราะในตอนนี้ข่าวของเขาเนี่ยมันก็ยังถูกเชื่อมโยงอยู่กับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งสโมสรนะครับซึ่งโอกาสที่ทางลิเวอร์พูลจะได้ตัวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆทีนี้มาต่อกันที่ข่าวสารของบังโมต่อเลยนะครับมีการเปิดเผยนะครับว่าถ้าหากลิเวอร์พูลเสียบังโมออกจากทีมในช่วงก่อนตลาดนักเตะจะปิดอีกไม่กี่วันนะครับลิเวอร์พูลจะนำเงินไปดึงไอ้เจ้าลีลอยซาเน่หรืออาจจะเป็นเฟเดริโกเคียซ่าเข้ามาเสียบแทนนะครับ ก็สำหรับในช่วงนี้นะครับนอกจากที่ว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลจะตกเป็นข่าวว่าอยากจะดึงนักเตะในตำแหน่งกองกลางเข้าสู่ทีมหลายต่อหลายคนเนี่ยมันก็ยังมีข่าวแปลกๆอีกหนึ่งข่าวนะครับก็คือทีมจากประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นกำลังให้ความสนใจแข้งอย่างบังโมนะครับเห็นบอกว่าในหลังจากนี้อาจจะมีการทุ่มเงินก้อนโตเพื่อที่จะสู่ขอเขาเข้าสู่ทีมนะ ซึ่งในประเด็นนี้นะครับทางสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าจริงๆทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยในตอนนี้ไม่มีนโยบายที่จะขายบังโมออกจากทีมนะครับแต่ถ้าหากจำนวนเงินที่ทางทีมในซาอุยื่นเข้ามาเนี่ยมันมากเกินกว่าที่จะปฏิเสธก็ไม่แน่เราอาจจะเห็นดีลนี้มันเกิดขึ้นก็มีความเป็นไปได้นะครับถ้าหากจำนวนเงินมันมากเพียงพอซึ่งล่าสุดนะครับมันก็มีสื่ออิตาลีที่ชื่อว่าเกาโชเมคคาโตนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าถ้าหากสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยจำเป็นจะต้องปล่อยบังโมออกจากทีมจริงๆทางสโมสรลิเวอร์พูลก็รู้สึกว่าจะมีแผนรองรับอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือพวกเขาจะเอาเงินที่ซื้อบังโมนี่แหละไปพยายามดึงนักเตะที่ชื่อว่าลีลอยซาเน่แข้งของสโมสรไบเยิร์นมิวนิกเข้ามาเสียบแทนนะครับหรือถ้าหาก บาเยิร์นเนี่ยไม่ขายลีรอยซาเน่ก็อาจจะเป็นทางด้านเฟเดริโกเคซ่าแข้งของสโมสรยูเวนตุสนะครับซึ่งตามรายงานของสื่อนะครับเห็นบอกว่าถ้าหากสโมสรลิเวอร์พูลได้เงินก้อนโตจากการขายบังโมออกจากทีมเนี่ยพวกเขาจะสามารถซื้อนักเตะคนไหนในโลกนี้เข้าสู่ทีมก็ได้นะครับเพราะจำนวนเงินที่สามารถขายบังโมออกไปได้เนี่ยมันน่าจะเยอะมากๆนะครับและน่าจะเอาไปซื้อไอ้เจ้าลีรอยซาเน่ได้แบบสบายๆหรือแม้กระทั่งเฟเดริโกเคซ่า หรืออาจจะเหมาทั้งคู่ลิเวอร์พูลก็สามารถจ่ายไว้แบบสบายๆแล้วก็ชิวๆนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่ข่าวด่วนกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะล่าสุดทางเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ประกาศแบบสายฟ้าแลบว่าได้คว้าแข้งในตำแหน่งกองกลางคนใหม่เข้ามาสู่ทีมแล้วนะครับ ก็สำหรับแข้งคนนี้นะครับที่ผมกำลังจะเล่าข่าวให้ทุกๆคนฟังกันเนี่ยเขามีชื่อว่า เทรนีโอนี่นะครับก็เป็นดาวรุ่งจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็เกาะติดสถานการณ์ของเขามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับปัจจุบันนะครับเขาเล่นในตำแหน่งกองกลางแล้วก็เพิ่งจะมีอายุ 16 ปีเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ แล้วตอนที่เขาค้าแข้งอยู่กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาก็ถือเป็นหนึ่งในแข้งคนสำคัญที่ เล่นให้กับชุด U18 ปีอย่างสม่ำเสมอซึ่งถ้าเราสังเกตดูเนี่ยอายุของเขาเพิ่งจะ 16 นะครับแต่สามารถแจ้งเกิดได้ในทีมชุด U18 ปีนั่นหมายความว่าฝีเท้าของเขาน่าจะไม่ธรรมดาซึ่งเขานะครับลงสนามไปทั้งสิ้น 13 นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับซึ่งเห็นบอกว่าในตอนแรกเนี่ยมีหลายๆทีมเนี่ยเกาะติดสถานการณ์ในเจ้าแข้งนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลแต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าหนูรายนี้ก็เสร็จทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มีการชูเสื้ออย่างเป็นทางการเอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับโดยแกจะใส่เบอร์ 8 นะ ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันในรอบเช้านี้นะครับ ก็ก่อนที่จะลาจากกันไปอย่าลืมนะครับทุกๆคนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของผมแล้วขออนุญาตกล่าวคำลากันเลยก็แล้วกันนะขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ